สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอน ไม่ใช่สอนนะครับ ก็มาทำให้ดูเลยนะครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับ ทำโปรเจกต์อยู่ บอกว่า อาจารย์ก็สอนแบบ ทำแบบ auto ผ่าน Dreamweaver นะครับ ที่คลิก Connect อะไรพวกนี้ แต่เขาเลยอ่านโค้ดไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็บอกให้ไปดูลองดูคลิปของผมที่ทำไว้นะครับ PHP 55 นะครับ แต่ดูเหมือนว่าน้องเขาจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกให้ส่ง Database มา เดี๋ยว จะลองทำให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็สนับสนุนนะครับ คนที่อยากจะเรียนรู้ วิธีการก็ หลังจากผมได้ Database มา เป็นนามสกุล .sql นี้นะครับ ก็จะมีเปิดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะนำ Database ตัวนี้ เข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ ก็เปิด appserv ขึ้นมา โค้ดที่น้องเขาเขียนก็เป็น mysql ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ mysqli อะไรนะครับ ก็มาลองดูเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น appserv เวอร์ชัน2.5.10 นะครับ PHP ก็เวอร์ชัน5.26 ก่อนอื่นก็เปลี่ยนภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาสร้าง Database นะครับ เขาใช้มาชื่อว่า new data new data ก็เอาชื่อตามนี้เลยนะครับ new data เอาอะไร new db แล้วกัน db ย่อมาจาก database นะครับ เอา database แล้วกัน database นะครับ create ไป มันก็จะมา new database เราก็ import ไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ จะ import ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูได้หลายวิธีนะครับ import แล้วก็เลือก choose file เลือกมาที่ new data นะครับ charset เป็น UTF-8 ก็กดไปเลยนะครับ go มันก็มาแล้วนะครับ ตาราง asset นะครับ ข้างใน มีข้อมูลหรือยัง ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ก็จะมี field ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันมีวิธีอีกอันนึงนะครับ กรณีตารางเดียวนี้นะครับ มันเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมลบออกก่อน <laughs> ไปลบ database ออกทำไม New database create เมื่อกี้ไป drop ตารางมันออกนะครับ มันก็เลยไม่ได้ ทีนี้เราจะ สมมติมีตารางเดียว เราก็ก๊อปได้นะครับ select all แล้วก็ก๊อปมานะครับ แล้วก็มาใส่ตรง SQL เรานี่นะครับ วางเข้าไป แล้วก็กด go ก็มาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นการ import แบบตารางเดียวเข้าไปนะครับ ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีนะครับ ก็จะมาลอง เขียนดูนะครับ ที่จริงเราก็น่าจะมี ข้อมูลให้มันสักหนึ่งอันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้อมูลทดสอบมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองเพิ่มเข้าไปสักอันก่อนนะครับ Insert เข้าไป no ก็เอาลำดับที่1แล้วกัน item อะไรล่ะ 001 ไปเลยกัน asset ก็ h อะไรก็ว่าไป s no ก็ เหมือนเปลี่ยนรหัสแล้วกัน 00001 อ่ะ อันนี้เป็นอะไร asset set ไม่รู้นะครับ invent to ก็ใส่ไปก่อนนะครับ ข้อมูลทดสอบ อันนี้เป็นวันที่ location เพราะว่าเราจะไป อะไรนะ ดึงมาแสดงผลว่ามันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะครับ browse ดูก็จะมีขึ้นมาหนึ่ง รายการนะครับ ก่อนอื่น อันนี้คืออะไรปิดไปก่อน ก็เข้าไปที่ appserv นะครับ appserv ห้อง ww ของผมไม่ได้เอาไว้ที่ drive C นะครับ เพราะว่าเวลา format Windows อะไรเงี้ย เราต้องมาย้ายสำรองยุ่งยาก เรามาไว้ไดที่เราไม่ได้ format เลยนะครับ ผมไว้ที่ไดอะไรเนี่ยได S ใครจะไว้ได D ได E ไดอะไรก็แล้วแต่นะครับ appserv ห้อง ww เราก็มาสร้างชื่อโฟลเดอร์ ว่า new data ตัวใหญ่เลยกัน new data แล้วกันนะครับ ต่อไปยังไง ต่อไปเราก็จะสร้างไฟล์ connect database เอามันรวมอยู่เดียวกันเลยแล้วกันนะครับ ชื่อ new data ชื่อไฟล์ว่า new data เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Dreamweaver นะครับ Dreamweaver ผมก็โบราณหน่อยนึงนะครับเนี่ยนะ อ้าว ไม่ค่อยได้เปิดผ่านตัวนี้นะครับ อ๋อ Macromedia อ๋อ Dreamweaver 8 สมัยนี้เขาสาย CS กันแล้วมั้งครับ ก็ create new PHP โอเคนะครับ ก็ดู charset UTF-8 ถ้าเป็น UTF-8 ก็เป็นแบบ มาตรฐานนะครับ ผมจะทำแบบจำลองว่า ทำไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง connect database กันนะครับ ง่ายๆเลย เข้าไปหา connect database ก็มาหานะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ connect database เอาไทย create นี้แล้วกันนะครับ คือมันก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ MySQL Connect นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อะไรนี่ Can bot of อะไร จริงเราเอาไอเดียนี้ก็ได้นะครับ MySQL Connect Object Connect นี่นะครับ ปิดแล้วก็ลงท้ายด้วย close นะครับ มาลองเชื่อมต่อดูว่ามันจะหายไหมครับ ก็ก๊อปมานะครับ ใส่เครื่องหมาย ของ PHP ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางโค้ดลงไป แล้วเราก็มาใส่ชื่อ อะไรนะ Database ของเรานะครับ new database อ๋อไม่ใช่ host name host ก็ local host นะครับ CALHOST localhost username ก็ Root นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ ส่วน password ก็แล้วแต่ใครตั้งไว้ยังไงนะของผม 1 2 3 4 5 6 ก็ลอง run เดี๋ยว save ก่อนนะครับ new database นะครับ save มาเราก็ test ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า new data new data เหมือนของเขาแล้วกันครับ แล้วเราก็มาลองเข้าไป localhost localhost /new data enter ทีหนึ่งนี่มันก็จะอ้าง path มาที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ new data แล้วก็จะมีชื่อว่า new data.php คลิกไปดูนะครับ MySQL เชื่อมต่อได้แล้วนะครับเนี่ยถ้ามันขึ้น MySQL Connect แสดงว่ามันเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเลือก Database มาใช้งานนะครับ ก็ MySQL select db นะครับ ฟังก์ชันมันนะครับ SQL select db แล้วก็ใส่ชื่อ database ของเรานะครับ database ของเราก็คือ new database นะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปไปแล้ว หรือเปล่า ก๊อปอีกที เพื่อความมั่นใจ วางลงไป โอเค ตรงนี้มันเชื่อมต่อได้แล้วที่จริงเราปิดไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับ ส่วนไอ้ MySQL close ก็เอาไว้ข้างล่างนะครับ ล่างสุดเลยเอาไว้หลัง HTML ไปเลยแล้วกัน นี่ เปิดแล้วก็ปิดนะครับหลังจาก select connect database เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก database ไหน ทีนี้เราก็จะมาทำการแสดงข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีกี่ field 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มันมีอยู่ 15 field นะครับ เราก็สร้างฐานข้อมูลนี้ขึ้นมา 2 แถวนะครับ 15 คอลัมน์นะครับ ความยาวเอา 100% เลยไหม ไม่ต้องก็ได้นะครับ เอาสัก 95 แล้วกัน โอเค แล้วก็จัดกลางให้ไอ้นี่หน่อย ทีนี้เราก็เอาชื่อ field มาใส่ เดี๋ยว มันไม่เห็นภาพนะครับ ก็ก๊อปหรือพิมพ์เอาก็ได้นะครับ no item แล้วก็ sset sno sno asset sap แล้วก็ invent invent no room sap description description rsp cctr โอ้โห ชื่อแบบ ยังกระสับทาง อะไรนะ ทางหมอครับ โหดไปไหม แบบอ่านชื่อแล้วเดาไม่ออกว่า field นี้มันเก็บอะไร status โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จัดกึ่งกลางให้มันหน่อย เอาทั้งหมดนี่แหละ จัดกึ่งกลาง จึ๊ก ไอตัวนี้ก็เป็นตัวหนาหน่อยนึง จะได้ดูแตกต่างชาวบ้านเขา อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นเส้นๆ อ๋อ ไอ้พวกนี้ เป็นตัวจัดกึ่งกลางนะครับ คือแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวผม ขอ ย้อนกลับหน่อยนึง ตอนยังไม่จัดกึ่งกลางนะครับ ยิ่งเรามาใส่ Align Center ให้มันตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ แต่มันจะต้องใส่ทุกอัน ขี้เกียจนะครับ แต่โค้ดมันจะดูง่ายขึ้นมานะครับ ก็ไปวางเลยจะง่ายกว่าไหม ก็มา วางนะครับ นี่ มันก็ต้องง่ายกว่าอยู่แล้ว วางเข้าไป ชุบ เรียบร้อย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ทำการเอาข้อมูลมาแสดง ตรงแถวนี้นะครับ ตัวหนายังไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าผมใส่สไตล์ให้มันเป็นตัวหนาตรงนี้มันจะเป็นไง ยังไม่เคยลองนะครับ font weight bold ตัวใหญ่ มันจะเป็นยังไง อ๋อ มันก็หนาให้ทั้งแถวนะครับ ไม่ต้องมาใส่ทุกอันทุกอัน แล้วถ้าใส่ center ตรงนี้ มันจะ center ให้ไหม <laughs> แหมมันทำให้มันยากทำไม โค้ดเราจะให้มัน loop ตรงบรรทัดนี้แถวนี้นะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ PHP ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายเราก็จะใช้คำสั่งในการเก็บคำสั่ง SQL string SQL เท่ากับ select down from asset นะครับ select เลือกมาทั้งหมด down from นะครับ down from บางทีก็เขียนผิดนะครับ form ก็มีนะครับ บางทีรันไม่มาเฮ้ยมันเป็นอะไร มันก็พิมพ์ผิดนั่นนะครับ asset order by ด้วยแล้วกัน หรือไม่ order by ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นคำสั่งที่เราจะดึงข้อมูลมาจากตารางนี้นะครับ นี่ ทีนี้เราก็ เอาตัวแปรมารับค่า อะไรล่ะ string query query string query เท่ากับ mysql query แล้วก็ตัวแปร sql เรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมเขียนประมาณนี้ ไม่ต้องไป error or die อะไร ให้มันยุ่งยากนะครับ หรือว่าผมติดมากง่ายแบบนี้มาเองก็ไม่แน่ใจ เราเอาข้อมูลที่เลือกได้มาใส่ไว้ในตัวแปรตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวแปรตัวนั้นมา เก็บไว้ในค่า อะไรล่ะที่มันจะมาแสดงผลนะครับ while เลยแล้วกันนะครับ มาลูปแสดงผล ด้วยคำสั่ง while string data string data มาเก็บ mysql นะครับ mysql fetch fetch array แล้วก็ ตัวแปร query เรานะครับ วงเล็บปิด มันเปิด2อันแล้วก็ปิด2อันนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ นี่ ถ้าใครสงสัยคำสั่งก็ไปเปิดดูได้นะครับ mysql_fetch_array คืออะไร อันนี้ก็จะเก็บ หมายถึงว่าเอา ทำให้มันเป็น รูปแบบ อะไรยังไงไม่รู้ไม่ขออธิบายแล้วนะครับ <laughs> มันจะยาว อันนี้เราจะลูปเป็นแถวนะครับแถวละรายการ นี่คือแถวนะครับ tr มาจบ tr เราก็มาปิด เครื่องหมายปีกกาตรงนี้นะครับ ปีกกาเปิดตรงนี้ก็จะมาปิดตรงนี้ บางคนเขาก็จะ enter ลงมา ให้ปีกกามันอยู่แบบอย่างนี้นะครับ มันจะได้ดูง่ายๆ แต่ผม ไม่รู้ผม เอาไว้บรรทัดเดียวกันนี่แหละ เราก็จะได้นะครับ ถ้ามี3แถว3รายการ มันก็จะได้มา3รายการนะครับ ทีนี้เราก็จะ สั่ง แสดงผลตัวนี้ออกมานะครับ php echo string data นี่นะครับ string data แล้วก็เครื่องหมายปีกกาเปิด ฟันคู่ก็ได้ฟันเดี่ยวก็ได้นะครับ ตรงนี้ เราก็ปิดด้วยนี้ แล้วก็เอาชื่อ field เนี่ยครับมาใส่ no ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ วางลงไป วางให้หมด ที่จริงเขาไม่แสดงผลกันเยอะขนาดนี้นะครับ เอาแค่ field ที่สำคัญสำคัญนะครับมาแสดงผล อันนี้ เอามาทั้งหมดก็ ถ้าข้อมูลเรายาวๆ มันจะล้นหน้า มันจะดูไม่สวย มันจะบีบกัน บีบบรรทัดอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะก๊อปเอานี้เลยครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาพิมพ์ item asset item asset s no ก๊อปมันเลยนะครับ s no advent no อะไรเนี่ย Apple no sap room room sap invent no ผมยาวไปนะ room sap ไปหรือยัง room sap room sap อ๋อ invent no room sap <laughs> แล้วก็ description room sap แล้ว description นี่นะครับมันงง description แล้วก็ r อะไรเนี่ย แล้วก็ cc มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาทำไม cc แล้วก็อันนี้ location result result หรือ result อันนี้ status remark มับเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวมันนั่นไปเราก็ยืดมันหน่อยหนึ่งเดี๋ยวใส่ background color background color เอาสีเทาๆหน่อยหนึ่งจะได้ดูแบบเป็นหัว ประมาณนี้นะครับดูสิว่ามันจะได้หรือยัง รันเลยสิครับรออะไรฟึบน่ะมาแล้วนะครับนี่ดึงออกมาได้แล้วถ้ามี2รายการ3รายการมันก็จะเพิ่มขึ้นมาโอเคนะครับนี่ก็ดึงออกมาแสดงผลได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับโค้ดก็ไม่มีอะไรมากนี่ครับ Connect Database ก็มีอยู่2บรรทัดแล้วก็มาปิดตรงนี้แล้วตรงเลือก Database ก็มีอยู่ 2-3 บรรทัดนี่นะครับแล้วก็นี่ก็จบแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าการเพิ่มการลบการแก้ไขมันจะทำอะไรยังไงนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรสอบถามข้างล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับผม